เฮ้ยรอเดี๋ยว
แน่จริงก็จับให้ได้จี
รอเดี๋ยวจี
ไม่รอหรอกไม่รอหรอกให้ดูจีพี่หมีสวยจังเลยอะตุ๊กตาพี่หมีใหม่สวยอะเปล่าอะ
บู โอ
พี่เอกตุ๊กตาพี่หมีพี่ฝนสวยอะเปล่า
้ ก็สวยดีอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายชอบตุ๊กตาพี่หมีแล้วอะเปล่า
เราก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเอามากินได้ไหมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้นะตุ๊กตาพี่หมีเราน่ารักสุดๆเดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อนพี่หมีก่อนดีกว่า
เฮ้ยแล้วพี่เอกต้องเต้นด้วยเหรอ
ก็เต้นดิเต้นได้หรือเปล่าอ่ะ
เอ้าทำไมอย่างนั้นน่ะ
อ้าวแล้วตกลงเต้นได้หรือเปล่าอ่ะ
มันก็เต้นได้อยู่หรอก
จริงเหรอ ไม่อยากจะเชื่อหรอกแล้วปุ๊กปิ๊กกับโบเต้นได้หรือเปล่าอ่ะ
เออ อืมเราไม่อยากเต้นน่ะนุช
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเต้นแบบเนี้ยเต้นแบบเราน่ะใส่ก้นใส่ก้นน่ารักดีออกนะ
ใส่ทำไมอ่ะโบจะเต้นเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เบอ
โบเต้นเหรอ
เบอ
โบเต้นเหรอ เฮ้ยเต้นแล้ว
เบอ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 
โบเต้นแล้ว
ไง โบนี่ไม่เรื่องเลยต้องเต้นตามด้วยเลยเห็นป่ะเนี่ย
<laughs> พี่เอกก็เต้นน่ารักดีนะ
อ่า
ดูดิพี่หมีก็เต้นท่าเดียวกับพวกเราเลยอ่ะ
พี่เอกว่าพี่หมีเขาจะเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะพี่ฝนมาเหวี่ยงอย่างเงี้ย
เอ้าทำไมอ่ะก็เต้นท่านี้หนุกดีอ่ะโอ้โหโอ้โหเต้นกันใหญ่เลยดูโบกับปุ๊กปิ๊กจิ
โอ้พี่เอกว่ามันกันเกินไปชักเริ่มเวียนหัวแล้วแฮะ
เออเออเออเหมือนกันเลยเริ่มเวียนหัวแล้วอ่ะเออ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 ไม่ไหวเออไม่ไหวแล้ว
เออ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  เฮ้ยพี่ฝนทำไมโลกมันยังหมุนอยู่ทั้งทั้งที่เรานอนมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้ดิไม่ไหวแล้วเวียนหัวตึ๊บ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 เลยอ่ะ
เนี่ย หมุนวึบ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 อยู่เนี่ยเอ้ยเลิกหยุดหมุนได้แล้วเรานอนอยู่กับที่แล้วนี่นะ
เออไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วพี่หมีเป็นไงมั่งอ่ะเออพี่หมี
อืม โอ้ลุกไหวแล้วอ่ะพี่เอกยังวึบวึบวึบอยู่เลย
พี่หมี พี่หมี พี่เอก พี่หมีพี่หมีแย่แล้วอ่ะ
เออไม่ใช่แค่พี่หมีพี่เอกบัวกับปุกปีก็แย่แล้วเหมือนกัน
ทำไงอะทำไงพี่หมีนอนพี่หมีนอนพี่หมีพังแล้วอ่ะ
อ้าวนั่นไงหมุนเยอะจัดพังเลยพี่ฝน
ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยพังแล้วก็พังเลยละกันทำยังไงให้ไม่ได้แล้ว
เออเออเออเสียใจอ่ะอ่า เสียใจ เสียใจอ่ะ
นุชดูเราก่อนเราเราเวียนหัว
ลุกขึ้นมาได้แล้วปุ๊กปิ๊กกับโบอ่ะ
บู
พี่เอกก็ลุกขึ้นมาได้แล้วซ่อมพี่หมีให้พี่ฝนเลยนะ
ซ่อมยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิไม่รู้อ่ะซ่อมไม่ด้วยดิ
โอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจ้อมได้เปล่า
ซ่อมได้หรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวขอไปจ้อมดูก่อน
จำได้ไหมตกลงจำได้ไหม
รู้สึกจ้อมไม่ขึ้นน่ะ
จำไม่ขึ้นเหรอ
เออทำไมพี่หมีเป็นงี้นะไม่ทำงานจะแล้วอ่ะ
เออเอ อาแฮพี่ฝนเสียใจอ่ะ
อืม
อ่ะพี่หมี
เราจะทำยังไงกันดีเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้อ่ะเอาพี่เอกทำไงดีอะพี่ฝนไม่มีตุ๊กตาเล่นแล้วอ่ะ
เอาไปคืนร้านได้เปล่าวะ
เอาไปคืนร้านไหนอ่ะ
ร้านที่ซื้อมาไง
อ่ะ ไม่รู้อ่ะแม่แม่อุ้มมาให้อ่ะไม่รู้เอามาจากร้านไหนนะแม่หมายโดนตีตูดแน่เลยอ่ะ
เอาสวยแล้วอย่างนี้
ทำไงดีอ่ะ
โอ้ย ไปเล่นอย่างอื่นก่อนไหมอ่ะ
เล่นอะไรอ่ะพี่หวานไม่มีให้เล่นแล้วอ่ะแอะแอะมีแต่จุกยานเนี่ย
ก็ไปขี่จักรยานไปหาอย่างอื่นมาทำตุ๊กตาก็ได้มั้ง
อ๋อหาอะไรมาทำตุ๊กตา
เนี่ยเอาพี่สาวแถวเนี่ยเดินเดินมีว่างๆอยู่สองสามคนน่ะ
พี่สาวเหรอ
เออ
พี่สาวมาทำตุ๊กตาได้ด้วยเหรอ
เอามาทำตุ๊กตาไงไปหลอกมาเล่นด้วยไง
จริงเหรอ
เอ้ย ต้องหลอกมาเล่นด้วยดิ
ทำได้จริงเหรอ
ได้แยะ
ไม่อยากรู้มาก่อนเลยว่าพี่สาวมาทำตุ๊กตาได้ด้วยอ่ะ
ต้องลองเข้าไปเลือกเขามาก่อน แล้วก็เอามานั่งด้วย แล้วก็ทำเป็นตุ๊กตา
งั้นงั้นเดี๋ยวขี่รถไปแถวแถวเนี้ยก่อนได้เปล่าวะไปดูดิว่าพี่สาวเขายังอยู่หรือเปล่าวะ
มีอ่ะ มีอยู่คนนึงอ่ะ ไปยังไงก็เจอแน่นอนว่าแต่ว่าทำไมขาชี้อย่างไง
ไม่รู้ดิเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
เอ้ย แล้วเหยียบถึงด้วยนะเนี่ย
มาเร็วมาเร็วเออพี่สาวคนไหนอะ
คนนั้นไง คนที่เดินวนๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อพี่เอก เดี๋ยวพี่เอกเป็นไร
อะ
เป็นไร
เมื่อย
เมื่อยเมื่อยแล้วทำไมต้องทำท่านั้นด้วยอ่ะ
เมื่อย เมื่อย นี่ โอ้โห นี่ท่านี้เลย นี่กำลังฮิตเลยเห็นเปล่า
ท่าอะไรอ่ะท่าอะไร
นี่เป็นท่าแบบทิ้งแอโรไดนามิกไปข้างหน้าจะได้วิ่งเร็วๆไง
มันวิ่งเร็วได้ด้วยเหรอ
เร็วได้เท่านี้
อืมพี่สาวคนนั้นน่ะเหรอที่เดินเดินเวียนเวียนอยู่แถวเนี้ยเหรอ
เอ่อ คนที่เดินวนอยู่ตรงไฟจราจรตรงนั้นน่ะ วนอยู่นั่นแหละ
อ๋อคนเนี้ย
เอาเปล่าเนี่ย คนเนี้ย
เอาที่เอาที่สวยสวย
เออ มาทดลองก่อนหนึ่งคนไปดิ
ทดลองก่อนหนึ่งคนเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยรถมารถมาเดี๋ยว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 ให้รถไปก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ระวังระวังรถตะลุงนี่ด้วย อยู่ดีๆก็พุ่งออกมา
ใช่ใช่ใช่โดนหลายรอบแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ตำรวจจะจับไปสักทีก็ไม่รู้อ่ะ
จับอะไรอะ ตำรวจไม่กล้ายุ่งแกหรอก
มาแล้วมาแล้วอ๋ออ๋อพี่สาวอ๋อพี่สาวอ๋อ
เออ นั่นไงโดนซะแล้ว
อ๋อพี่สาวพี่สาวเป็นไงอะเปล่าอ่ะ
โอ้ พี่เอกว่าเขาโดนทุกวันจนเขาชินแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวชวนเขาก่อนพี่จ๋า ว่าไงจ๋าพี่พี่มาเล่นกับหนูหน่อยนะคะอ๋อได้สิจ๋าพี่ว่างพอดีเอ้าพี่เอกเขามาแล้วอ่ะแล้วเอาไงต่ออ่ะ
เราจะทำเลยไหมอ่ะ
ทำไรอ่ะ
ทำเป็นตุ๊กตาไง
ทำเป็นตุ๊กตาเหรอ
เออ
อ๋อคนเดียวไม่พอดิ
โอ้ยงกอีก งั้นไปหาอีกสักสองสามคนก็ได้ปะ
สองสามคนหาที่ไหนอ่ะ
หายากแท้ไปหาในโรงเรียนก็ได้ไหม เยอะแยะ
โรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่เหรอ
เออ ไปเนี่ย ไปที่โรงเรียนก่อน ตอนนี้เขาเรียนกันอยู่
เออที่โรงเรียนแล้วเออที่โรงเรียนก็มีแต่ตุ๊กตาเอ๊ะมีแต่พี่ๆสาวๆที่เป็นนักเรียนอะยังไม่อยากได้อะไม่อยากได้อะใส่ชุดไม่สวยอะ
ก็ <laughs> เรื่องมากเอาคุณครู <laughs> ก็เอาคุณครูดิ
เอาคุณครูเหรอ
อ้าว
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ห้องห้องอะไรนะ
คุณ ห้องคุณครูใช่ไหม
ห้องพักครู
เออไปห้องพักครู
อ๋อ เอาเอาคุณครูคนนี้ด้วยเปล่าอ่ะ
ไม่เอาอะแก่แล้วไม่เอา
ไม่เอา
ปล่อยเขาไปมั่งเถอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเอาคุณครูในห้องพักครูก็แล้วกันนะ
เอาพี่ฝนจะเอาตุ๊กตาสาวๆไม่ใช่หรอก็ต้องคุณครูห้องพักครูดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปห้องพักครูว้าไปเลยได้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เอ้ยระวังล้ม
อ่ะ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 เอาพี่เอกเป็นไรอะ
หล่นจักรยาน
เป็นไรเป็นไร
หล่นแล้วเป็นงี้เลยเนี่ยดูจักรยานขี่ยังไงเนี่ย
โถเอ้ยน่าสงสารจริงเอางี้ละกันแท็กๆมานะ
ว้า
<laughs> แล้วล่วงไปทำไมอะล่วงไปทำไม
มันสะดุดเมื่อกี้ไงยกล้ออ่ะ
พี่เอกแขนหาย
แขนอยู่กับจุกุยานอ่ะ
พี่เอกแขนอยู่กับจุกยานเอาไงดีอะ
ปุ๊กปิ๊กอย่าทับงั้นงั้นงั้น
มาแล้วมาแล้วถึงห้องพักครูแล้วนี่ใช่หรือเปล่าอะ
นี่ใช่ไหนนี่ห้องพยายาม
ห้องพยายามอะไรห้องพยาบาล
ก็เหมือนกันแหละนี่ไงพี่เอกมาจอดละ
มาแล้วมาแล้วพี่เอกไปไหนจะไปไหน
โอ้ ย มันลอย
มานี่แล้วมานี่แล้วเดี๋ยวชวนคุณครูในห้องพยายามอ่ะอ่ะไม่ใช่อ่ะ
มั่วไปหมดแล้วห้องพักครู
เออเอาเอาคนนี้ก่อนเลยก็แล้วกันคนนี้ใส่กระโปรงมาฉวยอ่ะ
อ่าอ่าเอาคอโปรงนะ
คุณครูขาคุณครูขาคุณครูเอ๊ะพี่เอกทำไมคุณครูเขาเงียบอ่ะ
เอ้ยพี่ฝน
<laughs> คุณครูเขาเงียบอะไรจ้าคุณครูกำลังเขียนบันทึกรายงานการประชุมอยู่คือว่าคุณครูขามาเล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อยค่ะก็ได้ก็ได้เห็นแต่ความน่ารักนะเฮ้ยพี่เอกคุณครูเข้ามาแล้วพี่ฝนสวยก็เลยมา
ฮะ
เดี๋ยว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 คนนี้ต่อคนนี้ต่อคนนี้ใส่กระโปรงสีฟ้าสวยดีอ่ะ
อ๋ออันนี้คุณครูอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไอ้คนนี้คุณครูสอนภาษาจีนไงเออเขาใส่กระโปรงสีนี้ก็สวยดีนะเซ็กซี่ดีอะเซ็กซี่
โมอย่าขี่เข้าไปเกะกะเขา
พี่เอกไปไหนแล้วเนี่ยเหลือแต่ปุ๊กปิ๊กกับโบ
เปียกดูต้นทางอยู่ข้างหน้า
หนูต้นทางทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อมีอย่างอื่นเข้ามา
จริงเหรอจะมีตัวอะไรเข้ามาเหรอ
ไม่รู้ครั้งที่แล้วมาเจอผีด้วย
เจอผีเหรอ
อ๋อเจอผีด้วยอ่ะ
โอ้ทำไมเจอผีอ่ะ
เจอผีหลอกก็ดี
ไปทำอะไรให้เขาโกรธอ่ะเขาถึงมาหลอกเอาอ่ะ
ก็ถามทางเขาว่า
เหรอแล้วเขาหลอกเอาจุกจุกนมไปเหรอ
เออ เปล่าเขาหลอกอ่ะหลอกไปอีกทางนึงอ่ะเลยหลงเลยอ่ะโอ้
เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพี่ฝนมาล่าท้าผีในโรงเรียนมั่งดีกว่า
ล่าท้าผีอะไรกัน
เอาหน้ามันเดียวสนุกเดียวล่าท้าผีอ่ะเอาเปล่าอ่ะเอาเปล่าพี่เอกไปไหนเนี่ย
อ๋อ ก็อยู่นี่ไง
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
มันลอยอยู่อะทำไงอะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ขออีกคนนึงก่อนนะ
เนี่ยอยู่เดี๋ยวอยู่หน้าเดี๋ยวอยู่หลังเนี่ย
คนเนี้ยสำคัญมากเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงคนเนี้ยพี่เอกลอยมาเหรอนั่นน่ะ
ลอยมานี่ไงโอ้ยโบอย่าดานดิ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาห้องเรียนนี้ก่อนคนนี้สำคัญที่สุดเลยอ่ะ
คนไหนกัน
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเดี๋ยวจะเอามาทำเป็นยองฮีอ่ะ
ทำไมต้องคนนี้อ่ะ
หน้าเขาเหมือนยองฮีที่สุดแล้วไง
เอ้า
เดี๋ยวชวนเขาก่อนเดี๋ยวให้เขากลับบ้านกับพวกเรานะพี่จ๋ามันเล่นเป็นเพื่อนกับหนูหน่อยจ้ะ
งั้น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 
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันดีกว่า มาเร็วพวกเราพวกเราโบมาเร็วพี่เอกปุ๊กปิ๊กมาเร็ว
โอ้ยรอพี่เอกด้วย
พี่เอก
ว่า
พี่ฝนลืมคนนึงอ่ะ
ใครไง
เนี่ยพี่ชุดชมพูอ่ะ
นั่นไงเดินมาแล้ว
พี่จ๋าจ๋านี่ถ้าไม่มีชุดชมพูแล้วไม่ครบแน่นอนเลยอ่ะมีเหลืองเขียวฟ้าแล้วต้องมีสีชมพูด้วย
มาเกี่ยวกันที่ไหนอ่ะ
พี่จ๋ากลับบ้านกับหนูมาเป็นตุ๊กตาให้หนูหน่อยนะคะอุ้ยพี่เขาหลอกง่ายจังเลยอ่ะ
ไอ้โบอย่าบังไง
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
โบมันบังอ่ะพี่เอกขี่ขึ้นมาไม่ได้แล้วก็คุณครูก็เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อยู่ข้างหลังเหรอ
หลังสุดเลยอ่ะ
แล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะเนี่ย
เลยแล้ว
เอาเลยแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยเลยเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อนฮึบฮึบฮึบไหนอะบ้าน
นี่เลยแล้วไง
อ๋อเออใช่ลืมไปไม่รู้ป่านนี้พี่หมีเขายังอยู่ว่าเปล่าอ่ะเขาหายแล้วยังก็ไม่รู้อ่ะ
เขาไม่หายเขายังอยู่ที่เดิม
อ่ะอันนี้ไงอ่ะพี่หมี อ่ะพี่หมีหนูมาแล้วอ่ะเออดูดิพี่หมีพังหมดเลยอ่ะ
ทำได้แค่กระดกคอมามองเอง
โอ้เอ้ยปุ๊กปิ๊กนายอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย
แงน
จะซิ่งไปไหน
ห
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
บู
ปุ๊กปิ๊ก
เอ๊ะ
ทำไรอ่ะ
เราวิ่งอ่ะแต่ทำไมมันมาลอยอยู่ตรงนี้ไม่รู้
แล้ววิ่งไปไหนอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เราจะวิ่งไปชวัน
วิ่งไปชวัน
อ่ะ
ไปชวันทำไมอ่ะเราพวกเราไปด้วยสิ
อ๋อเขาก็อยากไปหาอะไรกินที่ชวันมั้งอ่ะ
ที่ชวันมีปลาทูเหรอ
เปล่าเห็นเขาโฆษณามีปลาชวันปลาชวัน อันเดียวกันไหมอ่ะ
พี่เอกดูปุ๊กปิ๊กดิ
อ่าปุ๊กปิ๊กจะไปทำอะไรอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กจะไปชวันน่ะ
อ๋อไปกินปลาชวันน่ะเหรอ
ก็เห็นปุ๊กปิ๊กบอกแบบนั้นน่ะเราจะไปกับเขาด้วยไหมอ่ะ
โอ้มันแค่ชื่อจริงๆแล้วมันเป็นปลาเส้น
เอาเหรองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มปุ๊กปิ๊กลงมาก่อนปุ๊กปิ๊กมานี่
เฮ้ยไม่เอา
ลงมาลงมา
ไม่เอา
ลงมาได้แล้วเดี๋ยวเอาปลาทูให้กินน่ะ
อ่ะก็ได้
ลงมาได้แล้วแล้วไงต่อพี่เอกพี่เขามากันเต็มเลยอ่ะ
เราก็ต้องเตรียมที่นั่งให้เขาดิพี่ฝน
เตรียมที่นั่งอะเหรอ
ใช่
ที่นั่งแบบนี้เหรอ
อ่าปูเสือปูเสือ
ปูเสือนอนเหรอ
ปูเสือกินส้มตำกันดีกว่า
อ๋อปูเสือกินส้มตำอ๋ออย่าลืมใส่ปลาร้าด้วยนะพี่ฝนชอบอ่ะ
อ่าพี่ฝนกินปลาร้าด้วยเหรอ
กินปลาร้าดิกินหมดแหละปลาร้าปลาอะไรเนี่ย
โอ้ยสงสารเขาวอกเขาว่ายน้ำมาเหนื่อยไม่มีแรงยังไปกินเขาอีกอ่ะ
เอาเหรอ
อ๋อ
เขาล้าหมดแล้วสงสารเขาใช่เปล่าอ่ะ
ใช่มุกอะไรเนี่ย
เปียกเขานั่งกันหมดแล้ว
อ๋อพี่เอกแล้วพี่เอกต้องนั่งด้วยเหรอ
ก็นั่งดิ
เฮ้ย
แล้วไงต่ออ่ะ
แต่แล้วพี่ฝนก็ไปนั่งไล่ปรับทุกคนไงทีละคนทีละคน
อ๋อ
ทีละคน
นั่งไล่ปรับเขาเหรอ
ทีละคน อ่ะ
ปรับกี่บาทอ่ะ
ปรับเท่าไหร่อ่ะปรับห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยเลยไปทำอะไรมาปรับตั้งห้าร้อย
อ้าวฝ่าสัญญาณไฟจราจรใช่ที่ไหน
อ๋อ ไม่ดีไม่ดีเลยอ่ะนี่พูดไปเรื่อยเลยมั่วซั่วจริงๆ
อ้าวก็ถามว่าปรับอะไรเท่าไหร่ก็บอกแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับพี่ตุ๊กตาให้ตัวเล็กๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตาตัวเล็กทำไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เลือกซาเกล
สเกลอันเนี้ยเหรอ
แล้วก็ลดไปอยากได้เท่าไหร่ลดไปเลย
อ๋อนี่ไงเราจะต้องเลือกที่นอนเฮ้ยไม่ใช่ที่นอนนี่ต้องเลือกเสือก่อนใช่ไหม
เลือกเสือแล้วเลือกซาเกล
อ๋อเลือกเสือแล้วก็เลือกซาเกลนะ
ใช่
คนไหนจ่อดีอ่ะ
เอาเลยเลือกตามสะดวกเลย
นี่ไงได้ตุ๊กตายองฮีตัวเล็กละ งั้นเดี๋ยวพี่คนนี้ดีกว่าพี่คนนี้เซ็กซี่น่าดูเลยอ่ะดูสิ
อ้าวเขาไปเอาใครมาเนี่ยขี่รถมาเหรอใส่ชุดใส่
ใส่ชุดมอเตอร์ไซค์
ใส่ชุดหนังมาด้วยอ่ะ
โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเลือกที่น้องเสือใช่ไหมเลือกเสือแล้วก็เลือกซาเกลเงี้ยได้แล้วอ่ะ
อ่า เลือกซาเกลเท่ากับคนเมื่อกี้เปล่าอ่ะ
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ตัวใหญ่ๆเล็กๆไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะปรับใครจ่อดีอ่ะ
เอาเลือกตามสะดวกเลย
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วโบยังไงอยากตัวเล็กด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เบอร์
โบเอาเหรอ เอาใช่ปะ
เบอร์
โบเอาใช่ไหม
เบอร์
เอาเหรอ
เบอร์
ตกลงเอาไม่เอาเนี่ยลืมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโบพูดอะไรไม่รู้เรื่องงั้นฉันปรับแล้ว ฮะเอาโบตัวเล็กแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วมาปรับพี่เอกทำไมอ่ะ
โบตัวเล็กพี่เอก พี่เอกดูอะไรนี่นี่
บู
ดูอะไรปุ๊กปิ๊กดิ
ทำไมอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กหลับ ปุ๊กปิ๊ก
อ่ะ
ปุ๊กปิ๊ก
แอะ
ปุ๊กปิ๊กทำไร
ง่วงอ่ะทำอะไรกันต้องนานไม่แต่จะนี้ง่วง
ปุ๊กปิ๊กหลับบ่
ไม่ได้หลับแค่สลืมสลือ
สลึมสลือเหรองั้นเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กตัวเล็กด้วยก็แล้วกันนะ
อ่าฮะ
ปุ๊กปิ๊กตัวเล็กเดี๋ยว ปุ๊กปิ๊กตื่นได้แล้ว
ฮะ
ปุ๊กปิ๊กไม่ยอมตื่นนะเดี๋ยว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 ปรับคนนี้ด้วยคนเนี้ย
แล้ว มาปรับเปียกทำไมอ่ะ
ไอพี่เอกเป็นตัวเล็กๆไงเป็นตุ๊กตาให้พี่ฝนไง
วะเอ้ย
ตัวเล็กเดียวอ่ะดูสิมีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยเล็กไปแล้วอ่ะ
ว้าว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 ในที่สุดพี่ฝนก็มีตุ๊กตาตัวใหม่เล่นแล้วอ่ะเย
โอ้ยอะไรของพี่ฝนเนี่ยเรามาปรับเปียกลงไปทำไม
้ เย้ เย้